ทำไมคิดสักนิดว่าเจ้าเป็นสตรี ที่กล้าบังอาจตบหน้าข้า ข้าบันคอเจ้าแล้ว
เอาสิ หยุดบ้าระห่ำได้แล้ว ข้าอยากจะรู้นะ ว่าท่านฉุดกระชากลากฉันมา ไม่รู้เหรอว่าเราเนี่ยเป็นใคร
ข้าแจ้งดีอยู่ ว่าเจ้าคือบุตรีของขอมดำ กษัตริย์ที่ปรารถนาที่จะยืนอยู่ท่ามกลางทะเลเลือด ยืนอยู่บนกองภูเขากระดูกของเพื่อนมนุษยชาติ พ่อเจ้า พิพากษาชีวิตพ่อข้า
ข้าเข้าใจนะ เป็นเพราะพ่อข้า ท่านถึงได้แค้น ฉุดกระชากฉันแผ่สยาผู้นี้มา เจ้าต้องการอะไร เจ้าบอกมาดีกว่า ต้องการอะไร
ข้าต้องการตัวเจ้า ไปเป็นเครื่องประกันชีวิตแก่ข้า เมื่อเข้าสู่แผ่นดินนครธรรม
จริงอยู่ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เสร็จพ่อของดำนั้นเป็นกษัตริย์ที่ดุร้าย แต่ยามนี้ เสร็จพ่อได้ละมือพระทรงชราภาพมากแล้ว เสร็จพ่อไม่สามารถที่จะสู้ต่อกรกับใครได้ เราแพรสยาผู้นี้ ที่มากราบไหว้ขอพรพระ ก็เพียงขอให้ ขอให้เสร็จพ่อ สุขภาพร่างกาย ทรงแข็งแรงแล้วหายจากประชวรทุกๆวัน แต่ฉันไม่นึกเลย ว่าไอ้สิ่งที่เสด็จพ่อได้กระทำลง ตั้งแต่ฉันยังเยาว์ผู้ยานาสา มันต้องตกทอดมาถึงฉัน ถามสักนิดเถิด นิ้วไหนร้าย ท่านจะไม่ตัดนิ้วนั้นเชียวเหรอ
แพทยสตรีงาม เจ้ามีจิตใจที่ใฝ่ด้วยการบุญ เป็นเครื่องกำบัง ชีวิตแก่เจ้าโดยแท้
เองกลับบ้านไง
จริงอยู่ พระบิดาของเจ้า เปรียบเสมือนหนึ่งว่าเป็นไม้ใหญ่
อีเล็กไปยังวะ
ที่มีลูกไม้ที่หล่นไกลต้น ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น แต่สำหรับเจ้ามันไม่ใช่ บิดาเจ้ามากด้วยความแค้น ปรารถนาที่จะยืนอยู่ท่ามกลางทะเลเลือด แต่เจ้ากลับมีจิตใจที่ใฝ่ด้วยการบุญสุนทาน ปราชญ์ผู้ฉลาดคิด บัณฑิตเคยอุปมาไว้ว่า ไม้ใด ที่ต้นคด แต่ปลายตรง คนมักที่จะนิยมปลูก แต่ไม้ใดที่ต้นตรง ปลายคด ไม้นั้นจะไม่นิยมปลูก สาเหตุที่ว่า ต้นคดปลายตรงนั้นมักที่จะนิยมปลูก เขาสามารถที่จะเลื่อยไล่ใช้เลื่อย ทำฝากระดานทำฝาบ้านได้ อันหนึ่งนั้น ถ้าข้าจะผูกใจเจ็บ ด้วยเจ้า มันก็คงจะเปล่าประโยชน์ครับ ถ้ายามนี้ ข้าจะใฝ่ใจผูกด้วยความรักกับเจ้า เจ้าจะรังเกียจข้าหรือไม่
แสดงว่าท่านเข้าใจแล้ว ขอบใจ ที่ท่านเข้าใจ เหตุการณ์ทั้งหมดเราไม่ได้เกิดขึ้นเอง แล้วเราก็ไม่คนที่เป็นกระทำด้วย ปล่อยให้เรื่องราวของอดีตนั้น มันปล่อยไปกับอดีต ขอให้เราผู้เป็นลูกสองคน อยู่กับสิ่งปัจจุบันจะดีกว่า เขาไม่รังเกียจท่านหรอกจ้ะ
ยอดชีวันเธอเหมือนสวรรค์ ประทานมา ดัง เทวา ประทานน้องมา คู่ฉัน เมื่อเราได้เคียงคู่สอง และได้สมปองรักมัน
อยู่ใกล้ชิดใช้ชีวิตคู่ กัน เป็นพี่เป็นเพื่อนเหมือนเดือนคู่จันทร์เหมือนแสงตะวันคู่ท้องนภา พี่ลูกหมี วันนี้มานอนหน้ายู่ยี่ให้เป็นพี่ระพีสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะ
ยอดดวงใจ เธอเหมือนของใช้ ที่ควรบูชา ดุจ ผู้สา ได้ห่มกายา กันหนาว
น้องเป็นมันดังผ้า ขาว เมื่อคราวที่ได้ รวมคู่
ใกล้ชิด ใช้ชีวิต ชื่นชู จะแต่งเติมเต็มชะแลมหน้าดูเป็นสีชมพูอย่าเป็นสี ดำน้องจากมองรับรองได้ทุกเช้า ค่ำ
พี่พูดอะไรจงไปจำ
อย่าด้วยใจให้
อย่าเจ้าชู้นักนะ
ทุกคำพี่คือผู้นำข่าวหน้า
โปรดปราณีให้ได้สีกันละยา ให้สัจจาก่อนในทรา คืนนี้
เมื่อเราได้เคียงคู่สอง ในห้องมีน้องกับพี่ เมื่อดับไฟแล้วน้องจะได้ฝันดี
ขวัญสายทองของพระผู้มีจะได้บุตรีเป็นสีผู้นำ
ช้าก่อน
ข้าขอยื่นคำขาดครั้งสุดท้าย
ส่งสตรีนางนี้มาให้ข้าดูนี่
เป็นตายข้าไม่ยอม
ถ้ามึงไม่ยอมกูจะเอาชีวิตมึง
เจ้าพร้อมหรือไม่ ที่จะไปกับข้าฟาฟันไปด้วยความรักซึ่งมีต่อกันและกัน
ข้าเพชยาพร้อมแล้วพร้อมที่จะไปกับท่านอนุชาติ
ข้าจะตายเพื่อเจ้า
จะดูสิถ้าเฉลิมชัยตายพวกแกจะรักใคร จะหนีไปไหน
แพทยาช่วยข้าด้วย